มีแต่คนออกมาเย้ยว่าทำอะไรไม่ได้ <laughs> ก็ปล่อยเขาครับอยากจะเย้ยอะไรก็เย้ยไปครับ นะสวัสดีค่ะเสียรากมาเกิดเป็นคลื่น1 2 3คลื่นที่2เป็นตัวถ่วงเชือกให้จมและนับศพคือคลื่นที่3ค่ะไม่จริงครับ ไม่จริงครับ อันนี้ไม่จริงครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะมีการลากศพมา อันนี้ผมยืนยันผมฟันธงว่าเป็นไปไม่ได้ ว่าจะมีการลากศพมานะ เป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าคุณจะบอกว่าเป็นไปได้ในการลากศพมาผมถามหน่อยครับ ผูกตรงไหน ถ้าจะลากศพมาผูกตรงไหนช่วยบอกหน่อยสิ ผมคิดว่าใช้ปล่อยจะง่ายกว่า ถ้าบอกว่าลากมาเนี่ย1 2 3ไอ้ขึ้นลูกที่2น่ะนับอะไรเงี้ยคุณช่วยบอกผมหน่อยสิ ถ้าลากมาผูกตรงไหน เอาเชือกผูกบริเวณไหนของร่างแล้วลากมาอ่ะช่วยตอบหน่อย นะครับทำไมคนบนเรือเคาะทรายรองเท้านะครับผู้หญิงชุดชมพูนั่งตัดเชือกให้ตัวถ่วงจมเชือกเลยขาดสองฝั่ง ทนายพอบอกคุณแม่เจรจาเรื่องเงินกับแซนดี้จบก่อนจะขึ้นศาลแล้วครับถึงบางอ้อเลยก็ตามนั้นครับ ผู้หญิงชุดสีชมพูนั่งตัดเชือกให้ตัวถ่วงจม เชือกเลยขาดสองท่อน <laughs> นะครับผูกตรง ที่โชค ข้างล่างตรงเขา ล้างเชือก ผมถามว่าผูกที่ล่างครับ เอาเชือกผูกที่ร่างแตงโมเนี่ยถ้าคุณบอกว่าเป็นลากน้องแตงโมมาคุณช่วยตอบผมด้วยครับว่าเอาเชือกผูกร่างน้องแตงโมตรงไหนครับ ช่วยตอบผมหน่อยดิครับ เอาเชือกผูกร่างน้องแตงโมตรงไหน ผูกแขนผูกขาผูกคอผูกตัวผูกตรงไหนคุณช่วยตอบดิ ช่วยตอบสิ ถ้าคุณบอกว่าผูกอะ ซึ่งผมบอกเป็นไปไม่ได้จะผูกตรงไหนของร่างของน้องแตงโมอ่ะลองบอกมาสิผูกตรงไหน ตรงเอวมีเชือกสองครั้ง ไม่มี ถ้าผูกตรงเอว คำถามคือถ้าผูกตรงเอวแล้วทำไมตรงเอวไม่มีรอยเชือก ในการบาดแล้วคุณคิดว่าความเร็วของเรือระดับนั้นแล้วลากมาได้แบบนั้นน่ะน้ำหนักน้องแตงโมกี่กิโล แล้วขับด้วยความเร็วขนาดนั้นแล้วลากมา ฮะ ลองคิดถึงหลักความจริงหน่อยว่าวิ่งด้วยขับด้วยความเร็วขนาดนั้นแล้วลากมาแบบนั้นน่ะ มันจะมายังไง ถ้าผูกเอวแล้วลากก็ต้องมีรอยตรงเอว ถูกต้องไหม คิดถึงหลักของความเป็นจริงคุณลองคิดดูนะครับเอาเชือกผูกเอวแล้วก็ลากมาแบบนั้นลากมาด้วยความเร็วขนาดนั้นน่ะ คุณคิดว่าตรงบริเวณเนี้ย ไม่เป็นแผลไปแบบเวอะหวะเลย จริงป่ะแล้วลากมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่อู่นู้นนะกี่กิโลแล้วลากมาแล้วมันไม่เป็นแผลเวอะหวะเลยตรงเนี้ยตรงหน้าท้องอ่ะ ผ้าดิบที่ถ่ายรูปไว้นะครับมีเชือกผูก2 ครั้ง วันเจอน้องน้องมีคนบนเรือกี่คน สวัสดีพี่เอกและชุมชนไม้กระดกค่ะสวัสดีครับ ติดตามคดีน้องแตงโมค่ะ ไม่ใช่ สิ่งเขาไม่ได้แก้เขาไม่ได้แก้และเขาไม่ได้ตัดต่อภาพครับ เขาไม่ได้แก้และเขาไม่ได้ตัดต่อภาพ ที่เจอ3 คน ที่เห็น3 คนนั่นก็คือตอนที่กู้ภัยเข้าไปหาเรือเสีย อยู่บนเรือแค่3 คนอันนี้เห็น นะครับเห็นมี3 คนจริงแต่ พอเรือเสียเข้าท่า โผล่มาจากไหนไม่รู้อีก1 คนเป็น4 คนอย่าหลงประเด็น สิ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับวันที่ถ่ายเสียถ่ายซ่อมเสียใส่หูบลูทูธ ไม่มี ไม่มี ผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูไม่มี ถามหน่อยนะครับ ถ้าเชือกเนี่ยผูกแล้วลากมาขาดไหม ผมถามแค่นี้ เชือกแค่นี้ถ้าผูกแล้วลากมาด้วยความเร็วขนาดนั้นแล้วน้ำหนักตัวขาดไหม เอาคิดที่มันเป็นไปได้เอาคิดที่มันเป็นความจริง เนี่ย คุณบอกว่าเอาไว้เนี่ยแล้วเอาเชือกผูกกันเนี่ยตรงนี้อีกทีหนึ่ง ขาดไหม นะ แล้วถามหน่อย นี่ ตอนเจอกลางแม่น้ำมี3คน นี่เจอกลางแม่น้ำมี3คน เข้าท่ามี4คน ไม่ตัดต่อ ตัดต่อตรงไหนถามหน่อยของมติชนตัดต่อตรงไหน ฮะ อันนี้ตัดต่อตรงไหน เป็นภาพจากกู้ภัยตัดต่อตรงไหน ฮะ อันนี้ตัดต่อตรงไหน อย่าหลงประเด็น อย่าหลงประเด็น ตอนที่เขาอยู่ผมถามเลยครับตอนที่กู้ภัยไปเจอร่างเนี่ยแล้วมันเจอแค่3คนน่ะอีกคนนึงอยู่ในห้อง ใต้เรือได้ไหม ไม่ได้โผล่ขึ้นมาได้ไหมจำเป็นต้องตัดต่อไหม ใครฆ่าบอกเลยได้ไหมไม่ต้องพูดมากเสียเวลา คุณสิริมา ผมแนะนำนะครับอยากรู้นะครับไปถามพ่อคุณสิริมาครับ นะ อยากรู้ไปถามพ่อคุณสิริมาครับ และถ้าคุณสิริมาไม่อยากเสียเวลา ก็อย่าสารแหน่เข้ามาฟังครับ โอเคไหมคุณสิริมา อยากรู้ไปถามพ่อคุณสิริมานะ และถ้าไม่อยากเสียเวลา อย่าสารแหน่อย่าเสือกเข้ามาฟัง ก็แค่นั้นเอง ง่ายๆ